สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้อยู่กับดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะ กองทัพบกต้อนรับผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาที่เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของกองทัพบกนะคะทางนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้นค่ะ และสานต่อความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างกันติดตามรายละเอียดค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับพลโทฮุนมาเนตผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาและคณะในโอกาสเดินทางเยือนราชอาณาจักรไทยอย่างเป็นทางการและเข้าเยี่ยมคำนับผู้บัญชาการทหารบกในฐานะแขกของกองทัพบกซึ่งกองทัพบกได้จัดแถวทหารกองเกียรติยศให้การต้อนรับพร้อมนำเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติและจัดพิธีประดับปีกร่มกิตติมศักดิ์ให้กับคณะโดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกร่วมเป็นเกียรติ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศและความร่วมมือทางทหารระหว่างกองทัพบกไทยกัมพูชาที่มีมาอย่างยาวนานซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้กล่าวชื่นชมการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาที่มีความก้าวหน้าและทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของความร่วมมือด้านการฝึกศึกษาทางทหารกองทัพบกไทยได้ให้การสนับสนุนกองทัพบกกัมพูชาทางด้านการฝึกอบรมศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กำลังพลในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในหลักสูตรกระโดดร่มและสนับสนุนที่นั่งในหลักสูตรที่สำคัญรวมถึงความร่วมมือด้านการแลกเปลี่ยนข่าวกรองและขยายขอบเขตความร่วมมือในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะการรับมือกับภัยพิบัติฉุกเฉินการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัยผ่านกลไกของศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนรวมถึงการฝึกร่วมภายใต้รหัส Land X Takam Exercise ที่จะจัดขึ้นในห้วงเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับกำลังพลของทั้งสองประเทศ ทหารชายแดนยังคงซิลเข้มปฏิบัติการหยุดยาเสพติดไว้ที่ชายแดนรวมถึงสกัดจับกลุ่มขบวนการขนแรงงานต่างด้าวและกลุ่มมอดไม้ค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับสถานีเรือบ้านแพงหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสามเจ็ด ฝ่ายปกครองอำเภอท่าอุเทนและตำรวจภูธรท่าอุเทนส่วนที่กำลังค่ะเข้าไปดักซุ่มอยู่ที่บ้านนากระเสริมหมู่ที่สิบตำบลพนอมอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมหลังได้รับแจ้งค่ะว่ามีเครือข่ายค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านนำข้ามลำแม่น้ำโขงมาส่งให้กับเอเย่นที่สั่งซื้อในฝั่งไทยทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ชุดปฏิบัติงานค่ะพบชายฉกรรจ์สองคนแบกกระสอบขึ้นมา เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณขอตรวจค้นแต่ชายทั้งสองได้ไหวตัวทันค่ะกระโดดลงไปในแม่น้ำโขงโดยใช้ความมืดและความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวตรวจพบวัตถุกระสอบปุ๋ยสีขาวถูกทิ้งไว้หนึ่งกระสอบจึงได้ทำการตรวจยึดนำมาตรวจพบค่ะเป็นยาบ้าจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เม็ดพร้อมกับยาไอซ์อีกสามร้อยกรัมจึงได้ลงบันทึกการตรวจยึดของกลางนะคะพร้อมทั้งนำของกลางค่ะส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะได้บูรณาการด้านการข่าวในพื้นที่ตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพบชายหนึ่งคนถือวัตถุต้องสงสัยขึ้นมาจากเรือที่ข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวนำไปซุกซ่อนที่โพรงหญ้าบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำโขงทางเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้แสดงตัวเข้าทำการตรวจสอบพิสูจน์ทราบพบเป็นกระสอบปุ๋ยจำนวนหนึ่งกระสอบทางหน่วยค่ะจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางทำการซักถามและดำเนินกรรมวิธีที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ผลการตรวจยึดนะคะจับกุมผู้ต้องสงสัยทราบชื่อคือนายหมายคำจันทร์อายุ เจ็ดสิบ ปีบ้านเลขที่ สองร้อยแปดสิบสาม หมู่ เจ็ด บ้านคำผักหนอกตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพร้อมของกลางค่ะเป็นยาบ้าจำนวน สามสิบแปด มัดประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน เม็ดพร้อมกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือจึงได้นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.อำเภอเมืองนะคะจังหวัดมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สอง ได้ทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณเส้นทางระหว่างบ้านป่าไร่ดินแดงช่องทางธรรมชาติค่ะตรวจพบรถยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วสูงขับฝ่าเครื่องกีดขวางของเจ้าหน้าที่และวิ่งหนีเข้าป่าไปโดยรถยนต์คันดังกล่าวนะคะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์ทะเบียนบใบไม้ทอทงหนึ่งแปดสี่เก้าจังหวัดตากมีแรงงานต่างด้าวจำนวนสิบห้าคนค่ะจากการสอบถามแรงงานต่างด้าวทราบว่าได้เสียค่าใช้จ่ายให้กับคนนำพาจำนวน สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อคนทางหน่วยจึงได้นำแรงงานต่างด้าวทั้งหมดพร้อมกับรถยนต์ของกลางส่งสภ.แม่ระมาดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมาค่ะชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สอง ได้จัดกำลังทำการลาดตระเวนบนพื้นที่รับผิดชอบตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากในระหว่างทำการลาดตระเวนค่ะตรวจพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีเขียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานสองห้าสามเจ็ดจังหวัดตากขับผ่านมาและท่าทางมีพิรุธค่ะทางหน่วยจึงเรียกหยุดเพื่อขอทำการตรวจค้นจากการตรวจสอบนะคะพบไม้สักท่อนจำนวนแปดท่อนหน่วยจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตกสองคะเนจื้อทำการตรวจยึดรถยนต์ค่ะและไม้ของกลางนำไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตกสองคะเนจื้อเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองทัพบกเดินหน้าทหารออนไลน์มุ่งลดจำนวนการเรียกเกณฑ์ค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะกำหนดยอดการรับสมัครจำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบสอง นาย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา พร้อมขยายห้วงเวลาการรับสมัครนานถึง ห้า เดือนค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในปีนี้ได้เพิ่มทางเลือกให้กับผู้สมัคร สามารถเลือกหน่วยทหารที่ตนเองประสงค์จะเข้าประจำการ ในส่วนของกองทัพบกได้ถึง ห้าร้อยสิบ หน่วยทั่วประเทศส่วนการสมัครเป็นทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถสมัครด้วยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกสิบหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสามารถสมัครด้วยตนเองที่มณฑลทหารบกทุกแห่งทั่วประเทศสำหรับในเรื่องของสิทธิพิเศษผู้ที่สมัครเป็นทหารด้วยระบบออนไลน์ในปีนี้นะคะ สามารถเลือกหน่วยทหารค่ะที่จะเข้าประจำการได้โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา หากประจำการครบ สอง ปีมีสิทธิสมัครสอบในโควต้าของทหารกองประจำการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก รวมถึงได้คะแนนเพิ่มพิเศษค่ะในการสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพบก รวมทั้งจะได้รับสิทธิสวัสดิการ ค่าตอบแทนเช่นเดียวกับทหารกองประจำการปกติค่ะ สำหรับการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนผู้สมัครข้อมูลณวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มียอดผู้สนใจสมัครทั้งสิ้นจำนวน สามพันหกร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ ต่อกันที่กรมทหารราบที่ แปด สารนโยบายผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การเปิดสมัครทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพื่อเชิญชวนน้องๆที่ขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกองทัพนะคะได้เห็นถึงการช่วยสังคมอีกทางหนึ่ง เป็นงานที่ท้าทายขีดความสามารถของกองทัพในยุคใหม่ ว่าจะสามารถปรับตัวให้มีส่วนช่วยสังคมอย่างแท้จริง จับต้องมองเห็นได้ชัดอีกช่องทางหนึ่งค่ะเป็นการเปิดโอกาสค่ะให้น้องๆได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคม ได้เสียสละรับใช้ประเทศชาติ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งในกรณีที่เยาวชนนะคะสนใจสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์นี้ ถ้าเป็นเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกและอบรม ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคสอง ตามคำสั่งศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะเยาวชนนั้นจะต้องอยู่มาแล้วระยะเวลาหนึ่ง และมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น ซึ่งทางศาลสถานพินิจนะคะ หรือศูนย์ฝึกและอบรมที่เยาวชนอยู่ค่ะ จะรายงานศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อขอเปลี่ยนแปลงคำสั่งเป็นปล่อยตัว หรือใช้มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคหนึ่ง ซึ่งเมื่อเยาวชนค่ะได้รับการปล่อยตัวก็จะสามารถเข้ารับราชการทหารได้ส่วนเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำสั่งให้ฝึกอบรมในศูนย์ฝึกและอบรม ยี่สิบ แห่งค่ะจะต้องอยู่มาแล้วระยะเวลา หนึ่งในสาม ของระยะเวลาตามคำสั่งศาลและเมื่อมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีศูนย์ฝึกและอบรมก็จะรายงานต่อศาลเยาวชนและครอบครัวเพื่อขอเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาขอปล่อยตัวแบบมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขเพื่อให้เข้ารับราชการทหารต่อไปค่ะ พบกันที่โรงเรียนนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พี่ๆทหารจิตอาสาค่ะยังคงดูแลความปลอดภัยทางการจราจร รวมทั้งได้ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงร่วมกับเด็กนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ เจ้าหน้าที่ทหารสารวัตรจากกองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมจิตอาสาพระราชทานลงพื้นที่ปฏิบัติงานจิตอาสาพัฒนาด้านการรักษาความปลอดภัยและจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้กับครูนักเรียนและผู้ปกครองในการใช้ถนนบริเวณหน้าโรงเรียนราชานุบาลตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะเพื่อเป็นการช่วยประชาชนดูแลบุตรหลานให้เดินทางเข้าโรงเรียนอย่างปลอดภัยตามนโยบายทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า โดยกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สอง จัดกำลังพลเป็นวิทยากรให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ออกผารูตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากร่วมกันจัดกิจกรรมหน้าเสาธง ห้า นาทีมอบธงชาติและเชิญธงชาติผืนใหม่ให้กับเด็กนักเรียนค่ะเพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่เด็กนักเรียนเกิดความรักความสามัคคีปลูกฝังคุณธรรมสร้างสรรค์สังคมไทยและเทิดทูนในสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดจนสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจถึงโทษพิษภัยของยาเสพติดด้วย ต่อกันที่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามค่ะได้ผลิตธงชาติไทยพร้อมเข้ามอบธงชาติไทยและร่วมร้องเพลงชาติไทยเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ตำบลหินโงม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย และที่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาลาดารุสลามนะคะหมู่ที่หกบ้านโต๊ะชูตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีหัวหน้าชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจค่ะได้เข้าพบเยี่ยมเยียนคณะครูและนักเรียนพัฒนาสัมพันธ์ปรับทุกข์ผูกมิตรเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีสร้างความรักความสามัคคีพร้อมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬาและขนมเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการกีฬาต้านภัยยาเสพติดเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ค่ะพร้อมสนับสนุนส่งเสริมเติมเต็มเพื่อเพิ่มทักษะและดึงเยาวชนให้หันมาเล่นกีฬาเพื่อให้เยาวชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักกีฬามืออาชีพต่อไปค่ะ เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes ในวันนี้เสนอตอนปราดรวมใจเครือข่ายทหารผ่านศึกค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน แม้จะห่างไกลแต่นับว่าเป็นพื้นที่ที่มีอากาศเย็นสบาย มีสภาพพื้นดินเป็นที่ราบสูง ที่มีความลาดเอียงตามแนวเทือกเขา โดยในอำเภอบ้านคามีทหารผ่านศึกนอกประจำการ ที่มีการรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่นั้นมีความสนใจในการทำเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทของตนเอง ซึ่งสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรี ก็ได้นำสมาชิกเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอบ้านคา ไปพบปะพูดคุย และศึกษาแนวทางการทำการเกษตรแบบผสมผสานที่สวนพ่อแม่ฉัน ซึ่งเป็นสวนเกษตรของทหารผ่านศึกนอกประจำการ ที่เป็นปราชญ์เกษตรในพื้นที่นั่นเองครับ
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรี ซึ่งดูแลรับผิดชอบอยู่ ห้า จังหวัด มีทหารผ่านศึก ซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของเขตผ่านศึกราชบุรี หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย กว่านาย ทางดำริท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก จะทำยังไงที่จะให้การรวมกลุ่มของทหารผ่านศึกเกิดความยั่งยืน จึงเป็นที่มาในการมาดูศึกษาดูงานของในพื้นที่ของพลทหารสัญชัยอาลีวงศ์โดยการนำศาสตร์พระราชามาใช้การทำเกษตรแบบผสมผสานสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตราชบุรีนะครับได้ให้การสงเคราะห์จะเป็นเรื่องของการสงเคราะห์เรื่องทุนการศึกษาบุตรในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาลนะครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนั้นคือเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนี่แหละทำในเรื่องของการจัดหาตลาดนำไปจำหน่ายในทุกๆที่ได้
ที่สวนเกษตรของพลทหารสัญชัยอารีวงศ์ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สาม ซึ่งในปัจจุบันนั้นได้ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว และมุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ของตนเอง ในการปลูกพืชผลทางการเกษตร โดยยึดมั่นในศาสตร์พระราชา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งทำให้ปัจจุบันนอกจากครอบครัวของพลทหารสัญชัยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขตามที่ตนเองต้องการแล้วพลทหารสัญชัยยังเป็นหมอดินอาสาและปราชญ์ที่มีความรู้ในการปรุงดินโดยวิธีทางธรรมชาติ ปราศจากการใช้สารเคมี หรือที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนได้รับการรับรองว่าสามารถเทียบเท่าการผลิตในระบบอินทรีย์ระดับสากลเลยทีเดียวครับ
ด้วยความว่าเราไม่รู้เลยเรื่องการเกษตร ก็ตั้งหน้าตั้งตาหาความรู้ เราได้ไปดูงานที่นู่นไปดูงานที่นี่หลาย ๆ ที่ เราก็เก็บมาปรับปรุงมาพัฒนาในพื้นที่เรา พอปี ห้าสิบ ได้เป็นหมอดิน ประจำตำบล ที่ดิน ทั้งหมดตอนนี้ สี่สิบหก ไร่ มีกระท้อน เจ็ด ไร่ มีแก้วมังกรปลูกกล้วยปลูกป่าอยู่เนี้ยประมาณ ยี่สิบ ไร่ มีมะม่วงอยู่ สามไร่ว่าเราไม่มีเคมีแน่นอนคือมาตรฐานมันก็ถึงได้ได้เกิดให้เราต้องการปลูกอย่างนี้ตลาดนำการผลิต แล้วมันจะเดินไปด้วยกันได้ผลผลิตอ่ะจะมีออกทั้งปีแปรรูปพริกไทยกล้วยหัวปีก็ได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลลูกได้ชิงทุนก็เรียนอยู่ลูกก็ใช้ทุนอยู่เรารู้เราก็ประสานงานพยายามประสานงานกับสำนักงานเราเดือดร้อนเราก็ไปคุยเรามีธุระอะไรเราก็คุยฮะ
การที่ต้องปลูกพืชหลากหลายชนิดนอกจากจะเป็นการลดความเสี่ยงในกรณีที่ผลผลิตราคาตกต่ำแล้วพลทหารสัญชัยยังเล่าว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานเนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่มักจะเสียเงินไปกับค่าปุ๋ยค่ายาและค่าจ้างแรงงานแต่สวนของตนเองทั้ง สี่สิบหก ไร่นั้นพลทหารสัญชัยและภรรยาทำกันเองโดยไม่มีการจ้างแรงงานซึ่งการปลูกพืชหลากหลายชนิดที่เกื้อกูลกันช่วยให้ลดภาระการดูแลไปได้มากและที่สำคัญระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ไม่พร้อมกันก็ทำให้สามารถดูแลบำรุงรักษาได้อย่างทั่วถึงและมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาในครอบครัวตลอดทั้งปีครับ
ถ้าฝากเพื่อนพี่น้องน้องพี่ที่เป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการด้วยกันเนี่ยทุกอย่างไม่เคยคำว่าสายทุกอย่างอยู่ที่ใจเราทำอะไรก็แล้วแต่ใจเราต้องมุ่งมั่นมาก่อน ใจเราต้องคิดรักมันก่อนเราต้องเชื่อมั่น ว่าเราจะทำคิดเองทำเองครับทุกอย่างไปได้หมดอยู่ที่เราครับเราจะทำเกษตรผสมผสานไอ้นู่นก็เก็บได้ไอ้นี่ก็เก็บได้หมดไอ้นั่นมีไอ้นี่นี่นะครับคือการอยู่รอดคำว่าเกษตรพอเพียง ไม่ตายจากโลกนี้ไปแน่นอน
วันนี้ในอดีต สิบเก้า กันยายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ สิบเก้า กันยายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ประเทศอังกฤษ มีการจัดเทศกาลกลาสตันบุรี เทศกาลดนตรีบนกรีนฟิลด์ใหญ่ที่สุดในโลกในครั้งแรก ที่ไร่ของไมเคิล อีวิส ในกลาสตันบุรี ประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักในเวทีการแสดงดนตรีร่วมสมัย รวมถึงศิลปะการแสดงในด้านอื่นๆ ซึ่งในปี สองพันห้า มีการแสดงกว่า สามร้อยแปดสิบห้า โชว์ มีผู้เข้าร่วมชมราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และในปี สองพันเจ็ด มีการแสดงกว่า เจ็ดร้อย การแสดงใน แปดสิบ เวทีค่ะ สิบเก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานส่วนพระองค์ขึ้นเป็นครั้งแรก ณ พระที่นั่งราชฤดี ต่อมาค่ะ เมื่อ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสิบเจ็ด รัชกาลที่ ห้า ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายวัตถุจัดแสดงทั้งหมดมาไว้ที่หอคองคอเดีย ศาลาสหไทยสมาคม เรียกว่า Royal Siamese Museum หรือมิวเซียมหลวง ถือเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งแรกที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม และปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ สิบเก้า กันยายนเป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทย สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินติดตามการดำเนินงาน โครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา พื้นที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ในงานด้านบ่อบาดาลพระราชทาน งานส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ และผลผลิตทางการเกษตรของกลุ่มราษฎรค่ะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวในพระราชสำนักในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา วันนี้ดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ